โอ้โห โอ้แพ้นั่นไหมครับพี่น้อง โอ้โห
เป็นอะไรครับ
เข่าลงแป๊บฝั่งครับพี่น้องกำลังหอบยังขึ้นเนาะทั้งคุณเนาะ หอบปลายยังขึ้นเนาะพี่น้องพุ่นครับพุ่นครับขึ้นไปแล้วครับโอ้ สุดยอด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 โอ้ยเต็มพ่ออาญาพี่น้องเลยนะฮะกระโห้ล้วนๆนะครับเจ้านี่ไหมครับได้หลายขนาดเลยครับพี่น้องครับ โอ้โหนะฮะ สุดยอดสุดยอดเลยครับ ปลาพี่น้องครับเบิ้งปลาป่าป่าป้าปลาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กระโห้นะจ๊ะกระโห้นะครับ โอ้สวยสวยครับสวยนะครับ
เอายาพ่อใหญ่ให้ก่อนนะครับสาธุเด้อยาพ่อปู่ยาพ่อใหญ่นะครับลูกหลานนะครับผู้จัดหนองนะครับผมก็ได้ชี้ปลาบ้าปลาสาวให้ท่านแล้วนะครับเมื่อนี้ก็ขอให้ท่านนะครับดลบันดาลนะครับให้พี่น้องเส้นแหผู้เดินทางมาไกลและไกลนะครับให้เพิ่นได้ปลากันหาไปเพไปผู้ละสามสิบโลสี่สิบโลนะครับผู้จัดก็ขอให้ได้กำไรหลายนะครับก็ขอให้พี่น้องโชคๆมันๆสามสองหนึ่งขอบคุณครับ งามปะครับนี่แหละครับถ้าว่านพร้อมกันมันก็สิงามแบบนี้นะครับถ้าว่านก้อนก็สิมั่ว
อ่านะครับสวัสดีครับพี่น้องนะฮะสวัสดีเอฟ
นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้อง
ซี
นะครับอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณ
สวัสดีเซียนแหทุกคนทุกท่านนะครับ
นะครับอ่า
วันนี้นะฮะมาลงแหอยู่บ้านกูกาสิงห์พี่น้องตำบลกูกาสิงห์อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะวันนี้นะครับ
เปิดมารับพี่น้อง
บรรยากาศวันนี้โอ้สุดยอดครับวันนี้เซียนแหพร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องนะค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้นะครับที่บ้านกูกาสิงห์พี่น้องบัตรสี่ร้อย สองร้อยบาทนะครับ เอาเรามาดูกันนะฮะวันนี้นะครับปลาสิหลายบ่หลายพี่น้องเลยนะฮะ จัดเต็มที่นะครับวันนี้ไม่จำกัดผืนแหนะฮะใส่เข้าไปพี่น้องเลยนะฮะ เอาเบิ้งพี่น้องท่านฟังกันนะครับปึ๊บ ดูทางฝั่งนะฮะกำลังเอาขึ้นนะครับแหแรกนะแหแรกนะครับ พอฟังในส่วนมากถือว่าพุละพื้นละพี่น้องมันเนียนกันนะครับโอ้ พุ่นครับพุ่นครับพุ่นครับขึ้นไปแล้วพวงหนึ่งพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้ยหนึ่งพวงแล้วนะฮะอ้าวจัดไปจัดไปพี่น้องนะครับ นะ ลุ้นกันต่อพี่น้องนะครับตอนนี้ทั้งเพยังบ่ขึ้นพี่น้องเพราะว่าหลายพื้นนะครับ วาดหมักไว้เราสามพื้นสี่พื้นพี่น้อง มาลุ้นทางฟังนี่ครับนั่นไงนะฮะขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องเลยนะครับ อ้าว นี่นะครับบรรยากาศลงแหพี่น้องความมวลความชื่นพี่น้องนะครับอีสานเน่านะฮะ นะครับ ความสนุกสนานหาอยากหากินพี่น้องนะครับ ราคาบัตรฟังสองร้อยบาทนะครับวันนี้นะครับ
ศีลทานภาวนา
เอาไปดูทางแหแพร่ครับพี่น้องดึงแล้วนะครับดึงท่านนี้
อย่าให้ขาด
มาดูซินะฮะ
สองคือทานสามคือภาวนาเมื่อนี้ทีมงานเจ้าภาพของเฮาได้สร้างศีลสร้างทานยังภาวนาเด้อ
มาดูท่านนี้นะครับกำลังดึงกำลังหาพี่น้องนะฮะ มาลุ้นเสี้ยนแหกันครับวันนี้นะครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง เห็นเงินขอให้ได้เงินไหล
ติดบ่นอติดบ่นอนะครับกำลังค่อยๆดึงค่อยๆดึงพี่น้องกำลังโยกนะฮะ วันนี้มีรางวัลปลาใหญ่นะฮะทางผู้จัดใจดีนะครับผมนะฮะขาดทุนไม่ว่านะเสียหน้าไม่ได้นะ
ฝากพี่เป็นที่งานเจ้าภาพสักวันเด้อโอ้ขอบคุณกล้องไลฟ์สด จากช่องสมูที่มีจิตมีและประกาศทุกช่องเลยก็แล้วกัน
เอาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วมีไหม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 โอ้ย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  อ่าโอเคนะใช้ได้นะครับ วันนี้มีสะดุ้งครับพี่น้องโน้นสะดุ้งอยู่ฝั่งโน้นนะฮะดูสะดุ้งก่อนนะครับ เบิ่งพี่น้องทั้งสะดุ้งนะครับวันนี้สะดุ้งมีประมาณสัก ประมาณสิบหลังนะสะดุ้งวันนี้ครับพี่น้องครับ นะเขาดีพอน้องสะดุ้งวันนี้นะครับลุ้นกันยาวๆนะนะครับ ลุ้นไปยาวๆนะครับวันนี้นะฮะหนองบันภูกาสิงห์พี่น้อง ปึ๊บ
ที่แหเขียวๆอ่ะ
อ่ะ อ้าวลุ้นแพ้นี้ครับนั่นขึ้นมาแล้วโอ้ยหนึ่งพวงเลยพี่น้องเอ๋ยนะนี่โอ้ อ้าวสวยงามสวยงามนะครับแผงนี้ครับอ่ะ ขึ้นมาหลายเตือพี่น้องนะ อ่าลุ้นท่านนี้ครับลุ้นท่านนี้นี่ใกล้ๆนะครับลุ้นนะครับนี่ครับดึงแล้วครับดึงแล้วครับดึงแล้วพี่น้องเอ๋ย โอ้ เอา นะครับวันนี้น่าจะเป็นปลานิลนะพระเอกนะครับ นี่ปลานวลจันทร์พร้อมพี่น้องนะนะครับ อาอีกหนึ่งท่านใกล้ๆนี่เลยนะฮะ กำลังโยกกำลังโยกพี่น้องนะครับผู้ละสามผืนสี่ผืนแล้วครับตอนนี้นะ เปิดเปิดเปิดขึ้นมาขึ้นมามีไหมมีไหมนะโอ้ย แจ๋วแจ๋วครับแจ๋วนะฮะ นี่ครับเบิ้งตัวปลาพี่น้องนะครับ
โอ้มันคือปั้นแหแล้วนะ
อ๋อเป็นปลากระโห้นะฮะโอ้ผมกับเบิ้งบ่คักมันมันตัวว่าไงครับมันเลยมันมาตั้งกันหลาย เป็นกระโห้นะฮะกระโห้นะครับโอ้ย ขออภัยนะฮะเป็นปลากระโห้นะพี่น้องนะนะครับ อ่าครับลุ้นกันใจเย็นครับพี่น้องวันนี้ครับ หวานได้เต็มที่นะมีกี่ผืนใส่เข้าไปนะ อ่าติดขึ้นมาแล้วครับติดขึ้นมาแล้วครับติดขึ้นมาแล้วครับเปิบเปิบเปิบอ่าโอเคนะ ส่วนครับทางคุณกำลังโพสพี่น้องนะฮะอ้าวปลากระติดรอบละหาละหกละเจ็ดอยู่ครับพี่น้องนะครับติดดีครับพี่น้องนะฮะ อ่าเป็นปลากระโห้นะฮะเท่าที่สังเกตนะครับแล้วก็ตอนแรกว่าปลานิ่นครับพี่น้องมันใส่ซ้ำปลานิ่นครับพี่น้องมันเลยแยกไม่ออกนะฮะตอนนี้น่าจะเป็นกระโห้นะฮะ อ้าวมาดูกันต่อนะครับพี่น้องครับ โอ้ติดกระโห้ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องนะครับนู่นนี่นี่นี่ นะครับกำลังกดพี่น้องนะครับ มีกระโห้ขึ้นมาอีกสองตัวนะฮะ ใส่กำลังดีละพี่น้องนะครับ เซียนฟังหลายนะครับวันนี้ครับค่อนข้างเยอะนะฮะเซียนฟังนะครับโอ้รอบหนองเลยพี่น้องนะครับ บัตรฟังสองร้อยบาทนะฮะวันนี้นะครับอ่า สู้กันไปพี่น้องนะครับ ดูท่านนี้ครับโอ้โห ขึ้นมามาหันเป็นพ่วงเลยพี่น้องนะครับ โอ้โห เยอะเยอะเยอะเลยนะรอบนี้นะครับ โอ้ เอาไปดูต่อนะฮะคุณพี่หมวกเขียวนะครับหอดใส่เรานอเนาะ เอา ดึงแล้วครับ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 โอ้ติดขึ้นมาโอ้โห ได้การเลยครับรอบนี้ครับแจ๋วแจ๋วนะฮะ โอ้โห โอ้แพ้นั่นไหมครับพี่น้อง โอ้โหเข่าว่าหันไหม เต็มเลยพี่น้องนะ อ๋อโถยกแทบไม่ไหวนะครับแพ้เมื่อกี้นะฮะโอ้จับทันพอดีนะครับ โอ้ยเนาะดูครับดูครับยังไม่เห็นนะว่าปลาอะไรนะแต่เราใส่ง่ามพี่น้องเอ๋ยนะครับ แกหันหลังให้กล้องเราอันนี้นะฮะ อ่าโอ้ว่าหันเข้าเยอะเข้าเยอะนะครับเอาลุ้นกันต่อพี่น้องนะฮะ โอ้เซียนฝั่งครับเซียนฝั่งนะฮะหอบปลาขึ้นไปแล้วพี่น้องคุณครับ ปลาอย่างน้อพี่น้องเป็นเสียไงเหมือนเดิมครับพี่น้องนะครับ มันหันหลังให้ผมนะฮะโอ้ยบ่เห็นโตซ้ำพี่น้องเลย เหมือนจะเป็นปลาช่อนนะฮะปลาช่อนครับพี่น้องปลาช่อนนะครับ เห็นอะไรแวบๆอยู่ฝั่งครับพี่น้องกำลังหอบยังขึ้นน้อทั้งคุณน้อ หอบปลายังขึ้นน้อพี่น้องคุณครับคุณครับขึ้นไปแล้วครับ โอ้ปลาอะไรหรอ เอาละครับปลาอะไรปลาอะไรนะเดี๋ยวตามไปดูนะครับพี่น้อง โอ้โหเห็นหอบกันเมื่อกี้พี่น้องนะครับเต็มพระวายะเลยพี่น้องเลยนะครับ โอ้ยกระโห้นะฮะกระโห้นะครับ โอ้โห รอบนี้พี่น้องเอ้ยหุ่น ดูตัวปลานะฮะ บัตรฟังพี่น้องเนี่ยบัตรฟังนี่น้องนั่นบ่เนี่ย โอ้ยสองร้อยบาทพี่น้องเนี่ยบัตรฟังนะครับกระโห้รอบนี้ว่านักแน่นเลยพี่น้องนะครับ เต็มพระวายะพี่น้องนะครับโอ้โหหมานหมานหมานเลยนะครับ อ่าคุณก็พอท่านนี้ครับนะครับทุกเพศนะครับ กำลังโยกพี่น้องนะ สิเขาซ้ำไหนรอบนี้พี่น้องนะครับ วันนี้เส้นฟังค่อนข้างแน่นพี่น้องนะ อ่า ปั่นกันปั่นกันบ้านนะพี่น้องเด้อทางแง่ๆกันเอานะครับ อ้าวดึงแล้วครับดึงแล้วนะฮะ เอ๊บเอ๊บเอ๊บเอ้ยเอ้ยเตรียมเผาอายะบ่เนาะ ขึ้นมาแล้วครับอุ้ย จ๋าจ๋าเลยครับดอกนี้ครับโอ้โหได้มาอีกหนึ่งฝูงนะฮะ มาครับพี่น้องครับมาเบิ้งพี่น้องทางสะดุ้งน้อยครับบัดนี้ครับ สะดุ้งประมาณจะสองสี่หกแปดประมาณสิบหลังนะฮะตอนนี้นะครับ โอนครับโอ้สะดุ้งฝั่งก็สองร้อยบาทนะฮะตากกันแล้วครับพนคนทนนะครับ โอ้เขาดีเขาดีพี่น้องนะครับ ทางสะดุ้งนี่ ส่วนมากสะดุ้งจะ ได้เยอะกว่าแหนะสังเกตดูหลายสนามแล้วพี่น้องนะครับ อ่ะเบื้องของคุณแม่นั่นไงนะเข้ามาอีกแล้วนะครับ สามตัวพี่น้องนะครับ ปลานวลจันทร์นะจ๊ะนะฮะนะครับ โอ้แหผลคือเขาหลายแท้ผลไหมเสือที่สมไหมนะครับ มันก็นะ ผลแล้วครับเขาอีกแล้วครับโอ้ อุ้ยสะดุ้งนี้ครับพี่น้องนี่นี่นี่โอ้ย จ้าจ้าเลยครับ อ๋อหุ่นตักเอาตักเอาแล้วครับ นั่นนะครับอืมสะดุ้งเขาดีนะพี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับรอบนี้ครับพี่น้องนะฮะโอ้โห โอ้โหโอ้โหนะฮะ อ๋อคุณแม่สักซุ่มกับพี่บานี่โอ้บ่เห็นหลายปีแล้วพี่น้องซุ่มนี่ครับผมบ่เห็นหลายเป็นสิบกว่าปีหรอยี่สิบปีแล้วบ่เห็นซุ่มพี่น้อง นี่แหละครับ สักซุ่มนะฮะ ได้เพราะอะไรแม่ โอ้ได้ไปช่อนด้วยนะครับคุณแม่นะครับนี่หากินน้ำฟังพี่น้องนะครับสักซุ่มไปเรื่อยครับพี่น้องนะครับ โอ้บ่เห็นก็เห็นนะพี่น้องเด้อบาทนี่นะฮะ หลายสิบปีแล้วนี่ไม่เจอแบบนี้นะครับนางสักซุ่มแบบนี้ครับ เอาอีกแล้วสะดุ้งพี่น้องเอ๋ยนะครับ พ่นนะพ่นนะพ่นนะรอบละเจ็ดละแปดพี่น้องเอ๋ยนะครับ เอาแล้วเอาแล้วนะครับสะดุ้งมันแล้ววันนี้นะครับ อ้าวนั่นกันหนึ่งท่านนายแหขึ้นเมื่อกี้ครับพี่น้อง โอ้ไม่น้อยด้วยนะนะ พูดแล้วครับ บรรยากาศบ้านกู้กาสิงพี่น้องครับวันนี้ครับ ทางไหนเนาะกิดการใส่เนาะบ้านนี้ เดี๋ยวนะครับมีเสียงกรีดการเกี่ยวกาวอยู่ฝั่งไหนเอ่ยนะมองหายังไม่เจอนะครับ ปลาขาดแหบ่น้องไปทางไหนพี่น้อง <laughs> เอาละครับพี่น้องครับโอ้ยมีเสียงเรียกร้องมาถ่ายให้แน่ว่าสั้นนะครับคุณครับ ปลากระโห้นะฮะมาเป็นฝูงเลยนะครับโอ้ พี่น้องเอ๋ยนะฮะ เบิ้งครับเบิ้งครับพี่น้องกระโห้นี่นะครับว่าเป็นอย่างนี้ครับนั่นฮะ มันจะมาเป็นฝูงนะฮะเข้าเพเต็มๆนะครับตรงนี้นะครับ เบิ้งครับเบิ้งครับยังมาพ่อยังมาเบิดครับพี่น้องนะครับ เอาเอาขึ้นมาเบิ้ง อ่าได้จากโลรอบนี้นะครับวางสั้นๆนะฮะพูดนะพูดนะ โอ้บ่หน่อยนี่ครับพี่น้องนะครับมันเข้าเป็นฝูงเลยนะครับพูดนะ โอ้ย หมดหรือยังน่าจะหมดแล้วนะครับ โอ้ สุดยอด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 โอ้ยเต็มพ่ออาญาพี่น้องเอ๋ยนะฮะกะโห่ล้วนๆนะครับ โอ้โหหนึ่ง
ถือกันติป๋า
สุดยอดสุดยอดพี่น้องรอบนี้เอาขึ้นรถพ่อหลับไอ้บ้านได้แล้ว <laughs> คุณนะครับ นู่นครับอีกคันหนึ่งก็ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องนะครับ เสือสีฟ้านะครับโอ้ยขึ้นมาอีกพ่วงเหมือนไงเลยพี่น้องนะฮะ มันจะเป็นนวลจันทร์นะครับ ใส่สามนิ้วนี่แหละครับนวลจันทร์ก็ได้นะครับตัวเป็นไงพี่น้องนะครับ แต่ว่ากระโห้เนี่ยสวยๆเลยครับพี่น้อง นะครับ อ่าบรรยากาศอยู่บ้านกูกาสิงห์พี่น้องตำบลกูกาสิงห์อำเภอเกษตรวิสัยนะจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้นะครับ ลงแหจับปลาครับมีทั้งสะดุ้งทั้งแหพี่น้องนะครับบัตรสี่ร้อย สองร้อยนะฮะแค่สี่ร้อยฟังสองร้อยพี่น้องนะครับ อ่า พี่น้องสะดุ้งก็งัดเอางัดเอาพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เขาดีดีนะครับตอนเลี้ยวเบิ้งนะฮะ บาดเอากล้องมาหาไปใช้เบิดผู้ปลากระไรไปจากออกกล้องบ่ปลานี่เนาะ นะครับ อ๋อนี่ครับเบิ้งแหแพ้นี่ครับพี่น้องยกขึ้นมาว่าหันครับเต็มพระวายาอีกแล้วครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ ปวดเลี้ยวบ่เนาะมือนี้บางเทียงนี่หลายหลายพี่น้องนะครับกูนะ อ่าเป็นปลานวลจันทร์นะฮะ มีนวลจันทร์มีนิ่นนะครับแล้วก็มีเอ่อ อะไรล่ะนะกระโห้นิดหน่อยนะครับเท่าที่ดูด้วยสายตาพี่น้องนะครับ ก็เบิ้งแล้วกับปลากระหนาหูหนาตาพี่น้องนะครับพี่น้องได้ปลากันทุกคนอยู่พี่น้องนะครับ เอามันไผ่หมอแม่นดิ โอ้ยข่อยละว่าผู้นี้แพ้คือบ่คือบ้านเพิ่นวะ ว่าได้แถมให้เจ้าของตัวนี่ โอ้ยแพ้สูตรอะไรอีกเนาะบาดนี้เนาะ เออกะว่าเอาปลาเต็มแพงเมื่อเท่าเฮา เออเอาละครับอู้สะดุ้งเข้าแล้วครับปลานิลไซเบอร์เลอร์เลยนะฮะ อ่าซ้ำฝ่ามือพี่น้องนะครับ เอาเอาเอาพี่น้องมันหมานทุกคนเด้อวันนี้ครับทั้งสะดุ้งทั้งแหละเอาเบิ้งอีกครับ ยกเลี้ยวนะฮะยกเลี้ยวนะฮะสวดจักบาทได้พ่อ สวดทำแม่สวดทำแม่โอ้ โห เนาะ โอ้โหแป๊บเดียวนะฮะดูถุงดูถุงเพิ่นครับ พูดละครับโอ้ย คักขนาดพี่น้องอันนี้ยังไม่จบพี่น้องลงไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะ พี่น้องสะดุ้งหมานได้ครับพี่น้องเอ๋ยนะครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยนะมาดูผลงานกันนะครับว่า แหกับสะดุ้งนี่เป็นไงพี่น้องนะครับ โอ้ยางมาเห็นกระมังนี่ครับพี่น้องนี่ครับโอ้อยู่ฟังนี่แม่นแพ้แม่นแม่นแหที่แม่นี่ ปาโถแหฟังอีกตั้งหาก พี่น้องเอ๋ยนะครับแหฝั่งนาครึ่งกระมังแล้วนะครับ โอ้มีกระโหใหญ่สองสามตัวผมตัวนี่แม่ โอ้ เอาครับเอาครับติดปลาอย่างน้อดินตามแล้วพี่น้องมาดูแหนี้แพนี้นะครับ อ่า ลุ้นกันพี่น้องลุ้นกันนะครับค่อยๆดึงค่อยๆสาวแล้วพี่น้องนะฮะ
เก่งเก่งมากเลย ซุปเซ็ตผ่านมา
เฮ้ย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  มีไหมมีไหมแต่ว่าน่าจะมีนะฮะเห็นสะบัดแรงเลยเมื่อกี้นะครับ อ้าวมีดึงด้วยนะฮะอุ้ยหัวโตๆมาแล้วนะครับโอ้ กะโหอีกแล้วเช่นเคยนะฮะเจ้าประจำนะครับ
นะครับ
นี่ครับของเซียนฟังพี่น้องนะครับบัตรสองร้อยบาทนะฮะเบิ้งปลาพี่น้องเบิ้งปลาพี่น้องนะครับ
ขายบัตรเสร็จแล้วนะครับถ้าเราจะประกาศยกเลิก นะครับมันก็คงจะ
โอ้ก็หลายเติบอยู่นั่นนะครับ
วุ่นวาย นะครับเพราะว่าเนื่องจาก
ไหนครับปลาเฮ้านี่บ่ ครับ นี่นะครับหนึ่งชั่วโมงเนาะ
หนึ่งชั่วโมง
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครับนี่แหละครับได้ปลากันอยู่ครับพี่น้องเอ๋ยนะฮะลงสิบโมงขึ้นสิบเอ็ดโมงครับวันนี้นะครับอ่ะ ไปดูนะครับผลงานพี่น้องนะครับ โอ้คือหมันแต่พวกนี้ไหม
หมานบ่หมานหมานนะ
นะครับปลาโทปลาโทปลาโทบัตรฟังไหมสองร้อยไหมพี่น้องนะครับ
ห้าร้อยห้าร้อย
<laughs> โอ้นะครับนี่หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ ก็ได้เติบนึงที่พี่น้องเอา ฝ้าตึกฝ้าเมียแล้ววันนี้พี่น้องนะครับ อ่าครับชมผลงานนะครับ
กุ้งสองตัว
โอ้
แล้วกุ้งอีกตัวหนึ่งไปใส่นอ
เอาเอามีกุ้งพี่ดิพ่อ
เงียนอยู่
ว่ามีกุ้งตัวนี้ไหมว่าพ่อเล่น
ไม่เป็นว่า
<laughs> เออมีกุ้งน้ำครับพี่น้องนะครับ
แต่ก็ลองยูทูบน้อง
อ่า
กูกระซิงเป็นเหตุ
อ่า น้องโกกาสิงห์เป็นเหตุนะครับวันนี้นะฮะลงสิบโมงนะครับสิบเอ็ดโมงได้ขึ้นหนองแล้วครับพี่น้องนะครับโอ้
ตัวสองตัว
มีกุ้งมีกุ้งสองตัวครับนะครับอ่ะหมานหมานพี่น้องหมานนะครับ
หว่านชั่วโมงหนึ่ง
โอ้นะครับโอ้ อ่านะครับเบิ้งผลงานสะดุ้งคุณพ่อนะครับนะครับนี่นะฮะ เอาก็พอสมควรด้วยครับเพราะว่าเวลามันจำกัดครับพี่น้องนะครับวันนี้นะฮะ เราลงที่สิบโมงเช้านะครับสิบเอ็ดโมงได้สั่งเลิกกับพี่น้องนะครับเอา เวลามันหน่อยพี่น้องหนึ่งชั่วโมงนะ ส่วนครับเบิ้งปลาพี่น้องครับ อันนี้ปลาสะดุ้งนะฮะโอ้ได้หลายได้เนี่ยครับน่าจะมีจักสามสิบกิโลขึ้นอยู่มั้งนั่นครับนั่น นะครับบ่หน่อยเด้ครับพี่น้องนะครับ หนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะครับนะฮะ โอ้ได้หลายครับทางสะดุ้งเฮานะครับ ปาดโถพี่น้องเอ๋ยนะครับมาดูผลงานสะดุ้งนะครับ โอ้พี่น้องเอ๋ยบ่หน่อยที่นี่พี่น้อง คุณนะครับมีกระโห้ใหญ่ด้วยนะครับมีนวลจันทร์นะครับนะครับจักโลแม่คาดว่าได้นี่พอสามสิบบ่ สูสีเนาะสูสีสามสิบโลเลยครับโอ้อันนี้เวลาแค่แป๊บเดียวนะฮะเออ มาดูอีกท่านนะครับ อีกท่านอีกท่านนะครับ อันนี้ก็บ่หน่อยพี่น้องเอ๋ยนะฮะหลายเติบหลายเติบนะครับ ยี่สิบยี่สิบกิโลได้นะครับ โอ้ยอะไรกันนี่นะฮะ
ตอนนี้บ่ค่อยไหล
ปาดพี่น้องครับเบิ้งป่าป่าป่าป้าป่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กระโห้นะจ๊ะกระโห้นะครับ
โตงามมีเปอ
โอ้สวยสวยครับสวยนะครับ อันนี้ก็ที่โอ้ยเบหาสิบคนละสี่สิบกิโลได้อยู่ครับนี่หลายพี่น้องตอนนี้หลายแห้งนะฮะ ปลานะฮะ โอ้อาหยะเลยพี่น้องนะครับ ได้หลายเติบอยู่เด้เนี่ยชั่วโมงเดียวนะนะครับหมานหมานพี่น้องหมานนะครับ โอ้
ก็หาสิ
เบิ้งพี่น้องครับ อ๋อเจ้านี่ไหมครับได้หลายขนาดเลยครับพี่น้องครับ โอ้โหนะฮะ สุดยอดสุดยอดเลยครับ
ตั้งให้หลายๆโหลด
มาเด้อ
เอาเมื่อเมื่อแม่เมื่อบาดนี้เฮา
คนละร้อย
ไปป่าแน่นะผมเด้อ
ไปนะครับ